ตัวร้อนมา
หล่อครับ
ไม่โชว์หน้าก็โชว์หลัง
ถ้าจะจิ้มผลไม้ในใกล้ขนาดนี้ก่อนนะ
นี่เป็นไข้ห้ามกินฝรั่งนี่ลืม
เอาเหรอ
ไม่หล่อ
นั่งก็ต้องนั่งเหรอ
จริงเหรอ
กินฝรั่ง
เออครับมันนึกว่าคุยอยู่ที่บ้าน
เป็นไข้แม่ไม่กินฝรั่งวัน
ก็ฝรั่งมันเป็นวิตามินซีรักษา
ไม่ไม่ไม่รู้แม่บอกไม่ถูกกัน
ไม่กินโลก
คนเป็นไข้ต้องกินฝรั่ง
ฝรั่งวิตามินซีดิ
ตลอดเวลา
บ้าว่ะ
ถามว่าเคเตือนไหม
เดี๋ยวนี้จะแบบจะอ้าทำไมนักหนา
อ่าโอเคอันนี้
เดี๋ยวนี้แกจะแบบรู้เลยเวลาพวกยิ้ม
เดี๋ยวครู
หยุดนะไบรท์ เคก็เชิญเอาไงไบก็ไบก็เชิญ
นะ
กินเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครูกิน พี่โซ่กินด้วย
พับเพียบเออ
มาเข้ามา
โอเคสงบศึกอ่า
มากินแป๊บเดียว
สงบศึกสงบศึก
น้ำจิ้มเลิศอ่ะ
แล้วนึกแล้วสงบศึก
ไม่มีใครฟินกับฉันเลยอ่ะเลิศอ่ะ
ยอม เพื่อเพื่อเพื่อน
ไม่ไหวกับแคนตาลูปอ่ะอยากกินเมลอน เงียบ
ห้ามโกรธกันนะ
ตรงนั้นน้ำจิ้มพอไหม
ป่วยชักนะ
เหลือเฟือค่ะฟูฟู
มาแล้วมาแล้วอร่อยมากเชียร์ผม
ระวังก็ดี ระวังก็ดีนะ
ครับต้องดี
ได้ข่าวว่า
เมื่อวานมันโอเค
สลัดผักอยู่ข้างนอก
ฮะ
รถมันอ้วน
แต่เข้ามาข้างในปุ๊บหัวหินทันที
แต่จังหวะอะไรดี
วันนี้กะจะมันแล้วมั้ง